เขาบอกว่า กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะฆ่ามึงยังไง ข้อ1นะคะเอาน้ำมันราดจุดไฟเผา ข้อ2ฆ่าหันศพ ข้อ3ตัดหัวมึงข้อ4เอาน้ำกรดสาดหน้ามึงข้อ5เอามีดจ้วงควักไส้ออกมา ข้อ6เอาปืนจ่อยิงกระบาลมึง เขาเป็นหนึ่งในลูกค้าที่มาทานข้าวด้วยค่ะ พี่เปิดร้านที่สาขาท่าพระมา7 เดือนเขาก็มาทานข้าวเกือบทุกวัน มาทานข้าวเกือบทุกวันได้ประมาณ5 เดือนค่ะ หลังจากเดือนที่5แล้วเนี่ยเขาก็มาขอความช่วยเหลือให้เราโอนเงินค่าไฟให้หน่อยโทรศัพท์เขามีปัญหาโอเคเราก็นึกว่าจบแค่นั้นเขาก็บอกว่าโอเคขอไลน์หน่อยได้ไหมครับส่งสลิปให้หน่อยเขาก็เริ่มส่งข้อความมาชวนไปทานข้าว ชวนไป เที่ยวเราก็ปฏิเสธมาตลอดค่ะเราไม่ไปเพราะว่าเราไม่ได้ชอบเขาเขาก็เลยเริ่มแล้วค่ะเริ่มออกอาการแล้วว่าเขาไม่พอใจนะที่เราถอยห่างไม่คุยด้วย เขาเริ่มถามเราว่าเราอยู่กับผู้ชายคนอื่นใช่ไหม เราไปขายตัวให้ใครอยู่เราเป็นโสเภณีใช่ไหม แล้วเขาก็เริ่ม ส่งข้อความมาด่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเลยค่ะเกือบเดือนหนึ่งแต่ไม่ได้บล็อกเพราะว่าต้องการทราบความเคลื่อนไหวของเขาเราก็กลัวเพราะว่าเราไปนั่นไปนี่บ่อย ถ้าเราไปเจอเขาแล้วเขาเกิด เหมือนอย่างที่เราคิดนะคะ มันก็อันตรายแล้วด้วยเราก็เลยอ่ะไม่ได้บล็อกเราก็ดูความเคลื่อนไหวของเขาใช่ค่ะเพียงเพราะเราไม่ตอบเขาวันนี้6 กรกฎาคมปุ๋ยไม่คุยกับเขาเลยค่ะแล้วเขาก็ส่งข้อความมาขอแต่งงานขอจดทะเบียนสมรส หลังจากด่าเสร็จ วันนั้นตอนกลางคืนนะคะขับรถมาที่ลานเนาะเพื่อมาทำงานกับน้องสาว แล้วก็เหนื่อยกลับบ้านไม่ไหวบ้านนนทบุรี ก็นอนที่ร้านตรงนี้ค่ะแล้ว ก็ไม่รู้นะว่าเกิดเหตุการณ์ยังไงวันนั้นร้านปิดตี 3ร้านเราเปิดขายออนไลน์ถึงตี 3ตอนตี 4เขาเอาอิฐบล็อกมาปานี่คือหลับแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่ามันเหนื่อยตื่นเช้ามาตอน7 โมงเช้าถึงได้เห็นค่ะว่าโดนอิฐบล็อกปารถ ตอนแรกไม่รู้นะว่าเป็นเขานึกว่าอ่ะคนเมาแถวนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีศัตรูที่ไหน เขาบอกว่า กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะฆ่ามึงยังไง ข้อ1นะคะเอาน้ำมันราดจุดไฟเผา ข้อ2ฆ่าหันศพ ข้อ3ตัดหัวมึงข้อ4เอาน้ำกรดสาดหน้ามึงข้อ5เอามีดจ้วงควักไส้ออกมา ข้อ6เอาปืนจ่อยิงกระบาลมึง